พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมเนาะเอาพี่น้องครับผมพี่น้องยัง จำแนวทางชุดนี้ได้บ่ครับผมแนวทางของเลขเทวดาชุดนี้พี่น้องครับผมเนาะน่าเสียดายงวดที่ผ่านมาผมบ่ได้เอามาลงให้พี่น้องผมทำคลิปไปแล้วแต่ว่าผมบ่ได้ลงให้พี่น้องไว้เบิ่งกันนะครับผมเนาะน่าเสียดายมากๆนะครับผมแนวทางชุดนี้พี่น้องหลายคนก็เห็นสถิติกันแล้วนะครับผมหลายงวดหลายนั่นก็เข้ากันหลายงวดหลายรอบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่แล้วงวดที่แล้วผมบ่ได้บ่ลงให้น่าเสียดายพี่น้องครับผมเนาะสำหรับเลขเทวดางวดที่ผ่านมาเน้นๆเลยพี่น้องครับผม ตัวเดียวเน้นๆได้พี่น้องครับผมเนาะให้เด่น4ตัวเดียวขอ4 6ตัวเดียวนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้ก็บ่ต้องอธิบายอย่างไรนะครับผมเนาะเพราะว่าผมกับเอามาลงให้อยู่นะครับผมหลายคลิปหลายนั่นอยู่แต่ก่อนนะครับผมเนาะมีงวดเมื่อกี้นี่แหละผมมาได้มาลงให้เนาะเอาตามต่อพี่น้องครับผมผู้ใด เคยติดตามเคยสวกเคยมากับแนวทางชุดนี้เนาะตะกี้ก็มาลงให้ดีอยู่พี่น้องครับผม นี่มาเด้อพี่น้องเด้อ16กรกฎาคม68พี่น้องเอางวดนี้ก็ได้4คือเก่าพี่น้องให้4คือเก่าพี่น้องเด้อ เด่น4ตัวเดียวคือเก่า40 49 45 46พี่น้อง40 49 45 46นะครับผม4เด่น ตัวเดียวนะครับผมเนาะกะ หลายชุดอยู่ได้พี่น้องหลายอาจารย์เพิ่งก็ให้4ด้วยนะครับผมเนาะแนวทางที่ผมมาลงให้ กระเด็น4ก็มาหลายสำนักอยู่นะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมถ้ามัก4เด้อพี่น้องเด้อมัก4 40 49 45 46นะครับผมบนล่างในเบิร์ดนะครับผมเด่น4เน้น4ตัวเดียวนะครับผมวิ่ง4พี่น้อง ก็4ก็ มีซีรุ่นอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มันจะถือบ่พี่น้องแต่ว่า4นี่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมมาแห้งอยู่สำหรับแนวทางที่ผมมาลงให้กับนัก4เน้น4หลายสำนักอยู่นะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเพื่อไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางเลขเทวดานะครับ16กรกฎาคม68นะครับ4ตัวเดียวตัวเด่น4นะครับจับคู่40 49 45 46นะครับผม4คู่4หาง4ชุดนะครับเอาไว้ไปเป็นแนวทางกันนะครับผมมากระจัดค่าใจกับพานนะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมถ้ามาถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัศด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมยังให้มาฟังเรื่อยๆกันทุกผู้ทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม